วิริยะบารมีเปรียบเหมือน แท่งเหล็กในเตาไฟกล้านะครับ ก็คือการที่นะครับ เหล็กเนี่ยถ้าต้องการให้มันสวยงามนะครับ ก็ต้องใช้ไฟที่ร้อนแรงและสม่ำเสมอนะครับ วิริยะบารมีก็เปรียบเสมือนการที่ ใช้ไฟที่ร้อนแรงอย่างสม่ำเสมอนะครับ โดยไม่ถอยหนีไม่หนีกลางคัน ไม่ย่อยสลายไปโดยง่ายนะครับ ไม่ใช้ไฟอ่อนหรือแรงเกินไปนั่นเองนะครับ ส่วนขันติบารมีนะครับ ก็คือการที่เรานะครับ เปรียบเหมือนโล่นะครับ เหมือนโล่ในกองเหล็กไฟนะครับ ก็คือขันติบารมีเนี่ยก็เปรียบเหมือนว่า เวลาที่ไฟร้อนแรงมาจะแผดเผาทำลายนะครับ โล่เนี้ยก็ต้านไว้นะครับ ด้วยความสงบนะครับ คือ ขันติบารมีก็คือการที่โล่เนี้ยนะครับ ไม่ถอยหนีไม่บุบไม่ย่อยสลายคงรูปไว้ได้สวยงามอย่างสวยงามด้วยความสงบนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปสั้นธรรมะ1 นาทีนะครับโอเคสาธุสาธุบ๊ายบายครับ